มาแล้วค่ะ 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 เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่อ้วนมาคันนี้แหละ เดี๋ยวพี่อ้วนมาค่ะดูนะ ฮะ นั่งให้ดีลูก อืม สวัสดีค่ะ เต้เอ๋ไหนลูกหันมา หันมา ยังมีก็ตอมไว้ให้ <laughs> มันจะหงายหลังไปนู่นน่ะดู คนเก่ง แล้วตื่นมานั่งรอแม่อย่างนี้ทุกเช้านะ หรือว่า แม่ว่าแม่สั่งกระต่ายมาให้หนูไม่ใช่เหรอนี่มันตัวอะไร มันตัวอะไร